อ่า มานอนอยู่เถียงนาเด้มื้อนี้ <laughs> นอนอยู่เถียงนา อืม อยู่บ้านเนาะ เจ้าหนาวแหน่มาอยู่นี่ไคแหน่นี่ มาอยู่ข้างนอกนี่ไคแหน่มันหนาวปานใด <laughs> ว่าได้นะมานั่งนอนลมพัดดีจักหน่อย อยู่บ้านก็หนาว มาอยู่นี่แดดครับ แดดมา มานอนเบิ่งข้าว ข้าวก็ได้เดือนหนึ่งแล้ว ข้าวเดือนหนึ่งแล้วก็ได้ยาวเติบแล้วเด้ครับ ข้าวข้าวยาวแล้วข้าว <laughs> เดือนหนึ่งแล้ว อีกสองสามเดือนก็รับผลตัวเนาะ <laughs> รับทรัพย์แล้ว เออ นอน นี่เขาว่ามานอนเอาเงินได้เนี่ย <laughs> นอนอยู่ก็ได้เงิน นอนอยู่ก็ได้เงินเขาว่า มันสิถูกต้องไหมน้อ ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเขาเว้า ว่านอนอยู่ก็ได้เงิน โอ้ คนนี่มันเป็นจั่งซี้บ่วะ สิแม่นบ่จักล่ะนอนอยู่ก็ได้เงินแหม เฮ็ดนาสามเดือน เดือนที่สี่ก็ได้เงินเนาะ มันเป็นไปบ่ได้เด้คันนาปังนี่มันได้เงินโลดเดะ แต่คันนาปีแล้วโอ๊ย น้ำท่วมหมด น้ำท่วมบ่ได้ข้าว ปีนี้บ่ได้เงินจักบาทเดะนี่ <laughs> ขาดทุนไปเป็นหมื่น ลงทุนหมื่นกว่าบาทบ่ได้เงินจักบาท ว่ารัฐบาลสิจ่ายคืนให้ก็บ่ทันได้จ่ายอยู่น้ำท่วม รัฐบาลก็บ่มีรัฐบาลจริง มีแต่รัฐบาลรักษาการมันก็เลยบ่กล้าที่อนุมัติงบให้ราษฎรให้ประชาชน น้ำท่วมก็บ่ได้เงิน ถ้ารัฐบาลตัวจริงนี่น้ำท่วมก็ได้ได้เงินน่ะ อันนี้บ่ได้เงินเลย รอรัฐบาลใหม่ จักสิเป็นจั่งใด จักผู้ใดสิได้เป็นนายก แต่นายกบริหารบ่เป็นก็เจ๊งอีกละงานนี่ ราษฎรก็บ่ได้อีกละเงินน่ะ <laughs> นี่ล่ะมันก็ยากครับเอ้ย ชาวไร่ชาวนาก็ได้ ก็อาศัยเงินปีเงินนี่เนาะ ก็มาเป็นชาวนานำเขาละสิบปีแล้วนี่ ล้มลุกคลุกคลานอยู่นี่ ฝึกเฮ็ดนา แต่ว่าก็ดีครับ ดีอยู่ดอก เฮาได้กำลังกายกำลังใจ เฮาได้ความอันนี้ ได้ความรู้เกี่ยวกับการทำนา ทำนาซื่อๆบ่ได้หยังเดะครับ คันทำนาแบบเก่า ได้แต่ข้าวมากินแค่นั้นล่ะ แต่ทุกวันนี้ก็ทำนาปังนะครับ นาปังนี่ถ้าบ่มีปุ๋ยก็บ่ได้ข้าวคือกัน เพราะว่ามัน อ่า ทำนาปังมันก็ใส่ข้าวหลายเนาะ ข้าวก็ถี่คือกล้านี่ หว่านแหม มันก็ต้องใช้ปุ๋ยหลาย ทำนาปีก็ปุ๋ยปีละสองสอบสามสอบ นาสองไร่สามไร่นี่ก็ได้ แต่คันนาปังนี่ต้องใส่สามสอบสี่สอบพู้นแหล้วครับ จั่งสิได้ ได้สองหมื่นสามหมื่น ก็ค่าปุ๋ยไปค่าไถไป อ่า ได้ปีละหมื่นกว่าบาท <laughs> ส่ำนั้นล่ะ พอได้ใช้ลงนาปีไปอีก ไทบ้านก็เป็นจั่งซั้นล่ะ บ่คิดหยังแหล้ว คิดไปส่ำนั้นล่ะ บ่ร่ำบ่รวยคือเฮ็ดธุรกิจเนาะ คันเฮ็ดธุรกิจก็เฮ็ดได้นี่ นานี่ ปลูกผักบุ้งทั้งหมดนั่น คือเขาเฮ็ดอยู่นั่นก็เฮ็ดได้ แต่ว่าบ่มีคนบาดทีนี้ ธุรกิจก็เฮ็ดแบบธุรกิจคันบ่มีคน ถ้ามีคนก็สิเฮ็ดได้อยู่ อันนี้บ่มีคนก็นะครับ สิมาจ้างก็บ่ไหวอีกละ เพราะว่าเงินรายได้บ่ทันมีนี่ มีแต่รายจ้างก็โอ้ บ่ไหวบ่ไหว ทำหยังหมดเนี่ย บ่ค่อยได้ดอกครับพี่น้องจ้ะ เออ ถ้าบ้าน บ้านมีลูกมีเต้า มีลูกสาวลูกชายจักสองคนสามคนนี่ เออ พอเฮ็ดได้อยู่ครับ มีแรงงานอยู่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาถ้ามันร่ำรวยขึ้นมาก็มีรายได้เราก็จ้างคนได้นะครับ อันนี้มันก็ต้องเป็นไปแบบนั้นครับ ครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าจั่งคุยกันใหม่อีกเรื่องธุรกิจ <laughs>